ทัดดา วันนี้หมอจะมาติดตามเรื่องค่าน้ำตาลของยายที่สูงครั้งที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ครบ 3 เดือนแล้วเนาะ หมอจะมาติดตามดูว่าวันนี้ค่าน้ำตาลยายยังสูงอยู่ไหม แล้วในระหว่างที่หมอให้ไปควบคุมอาหารเนี่ย 3 เดือนนี้ยายยังมีอาการเวียนหัวหรือว่าวูบหมดสติไหมคะ
อาการเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
เริ่มดีขึ้นเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการเจาะปลายนิ้วของผู้ป่วยนะคะ อันดับแรกเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ ก็คือ strip นะคะ เราจะต้องดูวันหมดอายุทุกครั้งก่อนใช้งานนะคะ เพราะว่าถ้า strip เราหมดอายุแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนของค่าน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ตัวเครื่องเราต้องมาเช็คดูว่ามีการใส่ถ่านแล้วหรือไม่ และเราจะต้องถอดถ่านออกทุกครั้ง เพราะว่ามันจะทำให้เกิดสนิมและทำให้เครื่องเสียหายได้นะคะ เข็มเจาะปลายนิ้วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสำลีแห้ง และสำลีที่ชุบแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อทำความสะอาดบริเวณนิ้วก่อนที่เราจะเจาะเนาะ และที่สำคัญที่สุดคือก่อนที่เราจะมาทำหัตถการกับตัวคนไข้จะต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ ทั้งก่อนและหลังการทำหัตถการเนาะ และเราจะต้องใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือนี้ใช้แล้วทิ้งนะคะ ใส่ strip ในตัวเครื่องนะคะ เทสเครื่องก่อนที่เราจะเจาะปลายนิ้วผู้ป่วยนะคะ เปิดเครื่อง ด้านที่ถูกต้องคือด้านตรงนี้นะคะ จะเป็นด้านที่เราจะหยดเลือดเข้าไปตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเกิดการอ่านค่านะคะ การเจาะปลายนิ้วนั้น เราจะเลือกนิ้วกลางและนิ้วนางนะคะ เราจะเจาะบริเวณปลายๆด้านข้างนิ้วนะคะ ถ้าผู้ป่วยมีลักษณะนิ้วที่บวมนะคะ จะไม่เลือกเจาะนิ้วนั้นนะคะ เมื่อเราเช็ดด้วยแอลกอฮอล์แล้วเนี่ย เราจะต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ เพราะว่าในแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้สารมันคลาดเคลื่อนได้นะคะ ค่าน้ำตาลในเลือดก็จะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วเราก็ทำการเจาะนะคะ เช็ดเลือดหยดแรกออกนะคะ เพราะว่าเลือดหยดแรกเนี่ยมันอาจจะไปสัมผัสหรือมีสารอื่นปนเปื้อนอยู่ด้วยนะคะ ให้เราใช้หยดที่ 2 นะคะ แล้วเราก็ใช้สำลีหรือผ้าก๊อซนะคะ กดแผลไว้นะคะ ให้เลือดหยุดไหลเนาะ ตอนนี้ค่าน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยอยู่ที่ 134 ถือว่าเราจะต้องพิจารณาส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาล เพื่อได้รับการวินิจฉัยและรักษาที่ถูกต้องต่อไปค่ะ